เต็มกราฟนะสวัสดีครับเพื่อนๆนะฮะอยู่กับผมเติ้ลเต็มกราฟในช่องเติ้ลเต็มกราฟจับกระแสบอลแรง แนวทางหน้าช่องเมื่อวานนะฮะจัดวางแนวทางไปที่บาร์เซโลนาในศึกลาลิกาสเปนนะครึ่งแรกเหมือนจะหลับแต่กลับมาได้นะครับนะก็เป็นบาร์ซ่านะที่โดนนำไปก่อนแล้วก็พลิกกลับมาชนะในครึ่งหลัง 3-1 นะเรียกว่านำมาเอาชัยช่วงท้ายเกมไปเลยโอ้โหนะส่งผลให้หน้าช่องเติ้ลเต็มกราฟนี่9 วันติดนะฮะโอ้โหโคตรเด็ดขาดนะฮะ9 วันติดในสำหรับหน้าช่องเพื่อนๆใครที่ตามก็ยินดีด้วยละกันส่วนใครที่นะอยากได้มากกว่าหน้าช่องนะในครอบครัวก็นะฮะอยู่ทางเข้าที่ใต้รูปโปรไฟล์แล้วกันนะใครที่สนใจก็อย่ารอช้านะมาเจอกันได้ในครอบครัวเติ้ลเต็มกราฟกันนะเกมหน้าช่องค่ำคืนนี้นะขอพาเพื่อนๆมองไปในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันที่สนามอาริอันอารีนานะคู่คิกออฟเวลา 1:30 น.เจ้าบ้านอย่างทางด้านบาเยิร์นมิวนิกนะอันดับ1ในบุนเดสลีกานะเปิดบ้านต้อนรับผู้มาเยือนอย่างทางด้านแวร์เดอร์เบรเมนอันดับ 14 เฮดเฮดของ2ทีมนั้นผลงานการเจอกัน5เกมหลังนะบาเยิร์นเหนือกว่าแน่นอนอยู่แล้วนะด้วยการเก็บชัยถึง4เกมนะส่วนเบรเมนเคยชนะมา1เกมนะแต่ฤดูกาลที่แล้ว2เกมเนี่ยบาเยิร์นชนะทั้งไปและกลับนะกดไปราวๆ8ลูกโดยที่รักษาคลีนชีทได้ทั้ง2เกม ผลงาน5เกมหลังของทางด้านบาเยิร์นมิวนิกนั้นเป็นการเก็บชัยชนะ5นัดรวดแบบ 100% นะผลงานในเกมล่าสุดพวกเขาบุกชนะทางด้านฮอฟเฟนไฮม์ในศึก บุนเดสลีกามาด้วยสกอร์4-1 ฟากฝั่งผู้มาเยือนอย่างทางด้านแวร์เดอร์เบรเมนผลงาน5เกมหลังเป็นการชนะ1เสมอ1แล้วแพ้ถึง3เกมนะเกมล่าสุดเรียกว่านะโชว์ฟอร์มย่อยยับไม่หายนะเปิดบ้านพ่ายให้กับไฟบวกนะในศึกบุนเดสลีกาถึง0-3 สภาพความพร้อมค่ำคืนนี้นะฝั่งเจ้าบ้านนะครับบาเยิร์นมิวนิกภายใต้การคุมทัพของเฮดโค้ชอย่างทางด้านแวงซองกองปานีนะก็หลักๆน่าจะใช้ผู้เล่นชุดเดิมนะที่เก็บชัยต่อเนื่องนะตัวผู้เล่นบาดเจ็บก็มีในรายของทางด้านผู้รักษาประตูอย่างทางด้านโยนัสฮูบิชนะครับผู้รักษาประตูมือ2รวมถึงกองหลังอย่างทางด้านโจเซฟสตานิตนะคิมมินแจที่มีอาการบาดเจ็บเพิ่มจากเกมล่าสุดแล้วก็ทางด้านอันฟองโซเดวิดรวมถึงฮิโรกิอิโตะนะที่เจ็บอยู่ก่อนแล้วก็เจ็บยาวๆอีกหนึ่งรายของกองหน้าอย่างทางด้านจามานมูเซียล่า นะแกนหลักบาเยิร์นทั้งหมดยังอยู่ครบนะด้วยค่ำคืนนี้ทางด้านแฮนด์โค้ชแวงซองกองปานีน่าจะจัดทัพด้วยระบบ 4-2-3-1 เหมือนเช่นเคยนะหน้าเป้าก็ยังเป็นเดอะแบกของทีมนะที่เรียกว่า 4 นัดกดไปแล้ว 8 ประตูอย่างทางด้านแฮร์รี่เคนนำทัพนะเกมลุกก็มีทางด้านหลุยส์ดิอาร์แซดเกนาบีรวมถึงไมเคิลโอลิเซ่เป็นแกนหลักในแผนเกมลุกนะตรงกลางก็มีทางด้านโจชัวคิมิดนะแล้วก็วันนี้จะลงมาจับคู่กับทางด้านอเล็กซานดรานะโพโลวิชนะครับนะเป็นคู่นะห้องเครื่องในแดนกลาง ฝั่งผู้มาเยือนอย่างทางด้านแวร์เดอร์เบรเมนนะต้องบอกว่าโอ้โหลูกทีมของทางด้านฮอฟสเตเฟนเนี่ยอาการยังหนักไม่หายนะล่าสุดเก็บชัยชนะได้แค่เกมเดียวจาก 4 เกมนะในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันวันนี้หลักๆผู้เล่นก็ยังมีตัวบาดเจ็บนะชุดเดิมนะในรายของนิคลาสสตาร์นะโอลิเวอร์ดิมองนะยูเลียนมาลาดินีนะมิเชลไวเซอร์รวมถึงมาซิมิเลียนวูเบอร์นะเป็น พวกที่เจ็บค้างสต็อกอยู่แล้วนะหลักๆเบรเมนจะมาด้วยระบบ 4-2-3-1 นะหน้าเป้าก็วางทางด้านมาโกกรุสนะเกมลุกมีทางด้าน ยุสตินเอ็นยินมานะรวมถึงทางด้านคาเมรอนปูเอตัสนะแล้วก็โรมาโนชมิสนะเป็นแกนหลักในเกมลุกนะส่วนตรงกลางก็มีทางด้านแยนสเตสรวมถึง เซนลีนองนะเป็นห้องเครื่องตรงกลาง ความน่าจะเป็นของคู่นี้เงื่อนไขเนี่ยสื่อต่างประเทศนะฮะยกให้ทางด้านเจ้าบ้านเหนือกว่าแน่นอนอยู่แล้วนะแล้วบังคับจะต้องเฮถึง3นะ2ไม่พอต้องเฮถึง3นะหนักแน่นอนนะสำหรับเงื่อนไขนะแต่ถ้าดูผลงานของทางด้านเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกเราต้องบอกแบบนี้เลยครับนะว่าผลงานการเจอกันของทั้ง2ทีมเนี่ย head to head เมื่อฤดูกาลที่แล้วเป็นบาเยิร์นที่ชนะด้วยสกอร์3ขึ้นไปนะถึง2เกมเลยแล้วก็รักษา clean sheet ได้ด้วยไม่เสียประตูให้กับเบรเมนด้วยนะแถมผลงานหลังๆเนี่ยของบาเยิร์นนี่ต้องบอกว่า10เกมนะทุกถ้วยทุกรายการของพวกเขานี่เป็นการเก็บชัยชนะรวด10นัดเลยนะโอ้โหเรียกว่าจุกๆเลยนะแถมผลงานการลงเล่นในถิ่นที่อาริอันสเตเดียมเนี่ยพวกเขาก็เก็บชัยชนะได้ถึง7เกมรวดนะแถมเป็นการยิงคู่ต่อสู้เนี่ยโอ้โหเรียกว่า4เกมหลังเนี่ยทะลุ3หมดนะฮะชั่วโมงนี้นะแรงกว่าบาร์ซ่าก็มีบาเยิร์นเนี่ยแหละนะเพราะฉะนั้นหน้าช่องในค่ำคืนนี้นะ เรียกว่าจัดไปที่เจ้าบ้านเลยนะเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกจะมีชัยแน่นอนอยู่แล้วนะฮะลุ้น3ลุ้น4ในค่ำคืนนี้ไปเลยนะฮะฝากกดติดตามผมเติ้ลเต็มกราฟในช่องจับกระแสบอลแรงด้วยนะใครชอบคลิปดีๆคลิปนี้ก็อย่าลืมกดหัวใจคอมเมนต์เป็นรายการโปรดกันเอาไว้นะถ้าสนใจนะร่วมสนับสนุนผมก็อย่าลืมเข้าครอบครัวที่ใต้รูปโปรไฟล์แล้วกันนะช่องทางเข้าครอบครัวอยู่ที่ใต้รูปโปรไฟล์ฝากกดติดตาม